สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางสวนบัวบ้านเราก็จะมาสาธิตวิธีการปลูกบัวนะคะ ก็จะเริ่มจากถ้าเราได้บัวมานะคะ เราก็เอามาแช่นะคะ โดยตอนแช่เนี่ยเราให้ใบต้นรากเขาอยู่ในน้ำนะคะ ไม่งั้นเขาอาจจะเฉาเวลาโดนลมโดนแดดหรือโดนความร้อนนะคะ แล้วก็เตรียมไว้แบบนี้นะคะ อย่างวันนี้เราจะปลูกบัวมหาสมบัติกันนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือภาชนะปลูกของเรานะคะ ก็ถ้าเป็นลูกค้าก็อาจจะเป็นอ่างหรืออะไร แต่ว่าของเราขยายพันธุ์ก็ใช้เป็นกะละมังใหญ่แบบนี้ แล้วก็ถ้าเราอย่างอันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้รับเป็นปุ๋ย ที่เราแจกไปนะคะ ก็คือเป็นปุ๋ยแบบสูตรเสมอ แล้วก็ใส่ประมาณสักไม่ต้องถึงช้อนก็ได้ค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็โรยให้ทั่วนะคะ พอเราโรยทั่วแล้วนะคะ เราก็ อันนี้ก็คือเป็นชั้นแรกนะคะ แล้วก็ใช้ดินนะคะ ทางสวนเราจะชอบใช้เป็นดินร่วน ซึ่งดินร่วนที่ใช้ปลูกบัวนะคะ ก็ต้องไม่ผสมมูลสัตว์หรือว่าใบไม้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป อย่างอันนี้ก็ใช้เป็นดินขุยไผ่ ซึ่งเป็นดินของลพบุรีนะคะ หรือว่าลูกค้าหาดินแบบอื่นก็ได้ ทีนี้เราก็เวลาเราเทดินลงไปนะคะ เราก็ต้องให้มันกลบปุ๋ยให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า ปุ๋ยเนี่ยมันละลายออกมาในน้ำนะคะ บัวก็จะได้ใช้ไม่เต็มที่ แล้วก็ อาจจะเกิดเป็นน้ำมันก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าสมมติว่าปุ๋ยมันละลายออกมานะคะ พวกตะไคร่น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโตได้ดี ก็จะมาแย่งปุ๋ยไปใช้ บัวก็จะใช้ได้ไม่เต็มที่ค่ะ ก็อันนี้กะความเหมาะสมขึ้นอยู่กับภาชนะที่เราปลูกด้วยนะคะ อย่างอันนี้ก็ภาชนะใหญ่เราก็เลยจะใช้ประมาณสัก2ถุงนะคะ เมื่อเราเตรียมดินพร้อมแล้วนะคะ ดินของเราเนี่ยก็จะเป็นเนื้อดินล้วนนะคะ แล้วก็เตรียมต้นบัวพร้อมแล้วนะคะ อย่างบัวตัวนี้ก็จะเป็นบัวมหาสมบัตินะคะ บัวเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันจะมี2ด้าน ก็คือด้านที่มันมียอดงอกออกมานะคะ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เขาจะแตกยอดใหม่นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่มันไม่มียอดขึ้นนะคะ เราก็จะหันด้านที่ไม่มียอดเนี่ยชนกับขอบของกะละมังหรือว่าอ่างปลูกนะคะ แล้วก็ให้ด้านยอดเนี่ยมันอยู่พุ่งไปทางตรงกลางนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเขาจะแตกยอดใหม่ได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ดินกลบนะคะ เพื่อให้มันทับเง่าบัวของเราเอาไว้ไม่ให้ลอยน้ำขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็คือบัวของเราก็พร้อมแล้วนะคะ วิธีการปลูกก็ไม่ยากนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมน้ำนะคะ ซึ่งการเติมน้ำเนี่ยเราก็เติมมาให้เต็มภาชนะได้เลย หรือว่าถ้าภาชนะค่อนข้างลึกแล้วบัวต้นเตี้ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราก็เติมแค่ระดับใบของบัวก่อน แล้วเดี๋ยวบัวเขาก็จะค่อยๆยืดขึ้นมา แล้วเราก็ค่อยเติมระดับน้ำเพิ่มเข้าไปนะคะ ตอนเราเติมน้ำนะคะ เราก็สามารถเติมให้ถึงระดับขอบอ่างได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าบัวเขาต้นเตี้ยนะคะ เราก็เติมแค่ระดับใบก็พอนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆเพิ่มระดับน้ำนะคะ แล้วก็ให้สูงกว่าใบบัวนะคะ ประมาณสัก 1-2 นิ้วนะคะ แล้วก็บัวเขาค่อยๆจะค่อยๆเพิ่มความสูงขึ้นมานะคะ ช่วงแรกๆที่เติมน้ำนะคะ น้ำอาจจะยังขุ่นอยู่นะคะ ทีนี้ถ้ามันขุ่นมากนะคะ เราก็ทิ้งเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวน้ำก็จะค่อยๆใสขึ้น แล้วเราก็จะได้เห็นบัวที่มีน้ำใสๆนะคะ เหมือนอย่างต้นที่เขาปลูกกันมานานๆ ก็จะน้ำก็จะใสแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เคล็ดลับของการปลูกบัวให้ ใบงามดอกดกนะคะ ก็คือปัจจัยแรกนะคะ ก็คือแสงแดดนะคะ จะต้องเพียงพอนะคะ ถ้าโดนแดดทั้งวันได้ก็คือเขาจะชอบมากนะคะ หรือว่าต้อง 5-6 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่2นะคะ ก็คือน้ำจะต้องใสนะคะ โดยน้ำใสเนี่ยก็จะทำให้แสงแดดนะคะ สามารถส่องถึงด้านล่างได้นะคะ มันก็จะทำให้บัวเนี่ยค่ะโตได้ดี แล้วก็เราก็จะต้องหมั่นเติมอาหารให้กับเขาก็คือใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเราก็จะต้องใส่ประมาณสักทุก2สัปดาห์นะคะ หรือว่าสัก1เดือนครั้งก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบัวนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมาแชร์เคล็ดลับการเลี้ยงดูบัวให้สวยงามออกดอก อีกครั้งหนึ่งนะคะ